ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต ดีแทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถ เลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไป รับชมรหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่หนึ่งนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน ศูนย์สองหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็ นานถึงหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่สองนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่สามนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน สองเก้าเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามกิกระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่สี่นะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็นานถึงหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ห้าครับกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน แปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่หกนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน ห้าศูนย์แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน สองเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับ เพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ ก็ยินดีด้วยครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ